รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel วันนี้นำบันทึกหมากของ AI มาฝาก FC ของ AI กันเช่นเคย สำหรับฝั่งมั่งครับในกระดานนี้ AI เล่นหมากสีแดง ผู้เล่น POK นั่งเป็นหมากสีขาว เพื่อเป็นการไม่นะครับไปศึกษากลยุทธ์ในการบุกของ AI ในกระดานนี้พร้อมกันครับ ผู้เล่น K เลือกเปิดหมากขึ้นมาด้วยโคนครับ ดูว่าจะสู้กันได้ดุเดือดแค่ไหน มาดูโครงสร้างการผูกหมากในกระดานนี้กันครับ เลือกใช้ม้าเทียมสำหรับผู้เล่น POK จังหวะนี้ขึ้นเบี้ย ยัน center ขึ้นมา AI ปูเบี้ยคู่ขวา แล้วก็เล่นเบี้ยก้ามปู ดูว่า AI จะถอดโครงสร้างม้าเทียมยังไง จังหวะนี้ เลือกใช้ม้าขวา มาประชันกับผู้เล่น POK ใช้สามเบี้ยบุกขึ้นมาครับปีกซ้าย AI บอกไม่สนใจผม เก็บขุนก่อน ขุนในซะด้วย โครงสร้างเหมือนกับ เสียนเล่นเลยวันนี้กินเข้าไป ซัดครับพัวเขาให้แต้มนี้ AI ก็ยึดหน้าน้ำที่ปีกซ้าย เดินม้ามาตำแหน่งนี้เป็นการป้องกันด้วย แล้วก็เตรียมตัวบุก AI ชักโคนกลับดูว่าจะบุกยังไง โครงสร้างก็ยังเหนียวแน่นอยู่ครับ ดูไอจะถอดหน้าขุนยังไงครับเนี่ยมาดูกันจังหวะนี้ ถามต่อ ใจไหม AI ไม่ใจครับผมโอ้โหเลือกเดินเรือมาตำแหน่งนี้ และถามกลับเลยครับว่าใจไหมผู้เล่น POK ผู้เล่นเพว่าไม่ใจครับผมอ๋อหลบหน้าหลบตาก่อนช็อตนี้ต้องแอบครับ AI เดินสามเบี้ยบุก center ช็อตนี้เลือกใช้เม็ดกินซะด้วย เอาครับ ถามต่อเลยจังหวะนี้ โดน AI ทิ่มสวน โคงเบี้ยตันแบบนี้จะบุกยังไงครับ จะสร้างทางหมากยังไงครับเนี่ย จังหวะนี้มีอะไรหรือเปล่าโอ้โห พอบุกได้ครับสำหรับปีกซ้าย ผู้เล่นโอเคบอกว่าไม่ยอมครับผม นี่กักไว้ก่อน ก็ยังเหนียวครับสำหรับเกมป้องกันของหมากสีขาว AI เหนื่อยแน่ในกระดานนี้ ถามต่ออีกทีสนไหม AI ให้สนครับผม ตานี้หลบ ไม่ยอมให้ปลดอาวุธครับสำหรับ AI เก็บขุนก็จะปลอดภัยดี เอาใจเชียร์ผู้เล่น POK กันว่าจะบุกยังไง ยังพอมีที่ให้ม้ายืนได้สวยๆครับสำหรับปีกขวาของผู้เล่น POK AI กักครับผมไม่ยอมจองถนนไว้ก่อน ยืนม้ามาสแตนบาย จะบุกยังไงครับเนี่ย แน่นขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน จังหวะนี้เดินมาตำแหน่งนี้ มีอะไรหรือเปล่าสำหรับผู้เล่น POK ก็ยังไม่เห็นมีอะไรครับ AI ครับผม เปิดแต้มนี้เข้าไปโอ้โห เอาอีกแล้วครับผมโครงสร้างเกิดจุดเปราะครับสำหรับหมากสีขาว เดินเพลินไม่ได้ครับสำหรับผู้เล่น POK จังหวะนี้ครับไหนๆก็ไหนครับใช้โคนระเบิด2เบี้ยเลย สร้างทางบุกจังหวะนี้ กิน เอาครับเกมเริ่มเปิด แต่คนของหมากสีขาวก็ยังเก็บดีครับ จังหวะนี้ใช้เม็ดจิ้มเข้าไปหนึ่งที มาสะดุ้งโยงเลยครับผม ตัดโคน AI บอกว่าม้าตัวเดียวไม่เสียวเท่าไหร่ครับ จังหวะนี้ เดินเรือมาตำแหน่งนี้ มาผูกเบี้ยไว้ก่อน AI ครับ บุก center ป้องกัน โอ้โหโดนแต้มนี้เข้าไป เอาจนได้ครับ แลกเรือ กิน ให้ม้าฟาดเข้าไปจังหวะนี้เอาครับเป็นศึกม้าครับในกระดานนี้โอ้โห แต่ว่าผู้เล่นเสียเปรียบครับเป็นรอง ม้าตัวหนึ่ง โอ้เอาใจเชียร์ครับ มันก็ยังไม่ง่ายครับผม มาดูลีลาการควบม้าของ AI ว่าจะพลิ้วไหวดังสายน้ำแค่ไหน ถามต่อเลยจังหวะนี้ปลดอาวุธ ใครจะไปยอมครับอาวุธยิ่งน้อยอยู่ เดินเม็ดไล่ ดุเดือดจริงๆ จังหวะนี้ครับ เดินเม็ดไปไล่กัดเลย มีเชื้อหมาบ้าหรือเปล่าเม็ดตัวนี้ โดนสวนสิ ดูครับเนี่ยเล็มไปเรื่อย หมากเป็นต่อนั้นเล่นสบายครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้ครับ AI หมากรุกถ้ายังไม่จบนี่อย่าเพิ่งนับศพทหาร ไล่ ม้าจังหวะนี้ แรกเลยครับ ใช้ขุนบุก ไม่มีเรือแล้วขุนน่าจะ เป็นอิสระ เม็ดตัวนี้เก่งจริงๆ AI เลือกใช้ม้ามาตำแหน่งนี้ โอ้โห สู้สุดชีวิตจริงๆไม่มีถอยไม่มียอมจำนนครับสำหรับผู้เล่นเป็นโอเค ไอเรามันก็เลือดนักสู้ซะด้วยแม่สู้จนตัวตายเลยครับสำหรับขุนขาวครับผม ก็ ต้องมอบตัวครับช็อตนี้พอเข้าตาลุกจนแล้วครับ โอ้โหไปไหนได้ครับเนี่ยไอจับม้าผมตวัดมาเกี่ยวลุกโอ้โหตำแหน่งนี้ติดตาโคนติดตาม้าติดตาม้าติดตาม้า ม้าฟาดลุกจน อย่างสวยงามและน่าศึกษามากครับในกระดานนี้ AI นี่เล่นม้าเก่งจริงๆก็เป็นแนวทางในการศึกษาทางม้านะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับผู้เล่น POK ทุกท่านนะครับและขอขอบคุณนะครับผู้พัฒนาโปรแกรม AI ที่ประชันหมากรุกในกระดานนี้ให้เราได้ศึกษานะครับแล้วก็สร้างความบันเทิงให้กับทุกท่านกันนะครับ ก็จะรวบรวมบันทึกหมากของ AI ไว้ในรุก Channel ไว้ให้ทุกท่านได้ศึกษาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับและกลับมาติดตามรับชมบันทึกแต้มบุกของ AI ในกระดานหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ